สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปและน้องคลิปนี้เราก็จะมาอ่านจิตอ่านใจ ส่งท้ายปีศัตรูมีอะไรจะพูด อยากจะบอกกับคุณหรือเปล่านะ เป็นเรื่องราวที่แบบ เออเผื่อเขาจะสารภาพบาปอะไรเงี้ย ส่งผ่านพลังงานของคุณ อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และก็ไลค์แชร์ วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด เดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ สักเจตุเรศราศีธนูชาวธาตุไฟ มาราศีเมษราศีพิจิก แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม ทุรัสราศีพฤษภธาตุดินไซเติงคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟตัวเลขวันเกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ มี เก้า สอง สิบเจ็ด สิบเก้า สิบสาม และก็ ยี่สิบห้า เรามาถอดข้อความความคิดความรู้สึกของศัตรูนะ ในสิ่งที่เขาชื่นชมคุณกับสิ่งที่เขา เออ ไม่ชอบ เออ นะคะ ว่าเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณ สิ่งที่เขาชื่นชม ห้าข้อ และสิ่งที่เขาไม่ชอบ ในตัวของคุณอีก ห้าข้อเป็นเรื่องอะไรสิ่งที่เขาชื่นชมชื่นชอบ และสิ่งที่เขาไม่ชอบในตัวของคุณ เราจะอ่านสิ่งที่เขาชื่นชมคุณก่อนนะคะ เออ เขาชื่นชมอะไร ศัตรูเขาคือชื่นชมว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่วางแผนชีวิตตัวเองได้ดีในเรื่องของการเงินเป็นคนสมถะเรียบง่าย กินอยู่อย่างสบายนะคะ เป็นคนประหยัด เป็นคนมัธยัสถ์ เป็นคนอดออม เป็นคนขยัน เก็บเงินวางแผนการเงินได้เป็นอย่างดีนะ เป็นคนที่อยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆ อยู่คนเดียวก็ได้นะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่ยุ่งวุ่นวายสุงสิงกับใคร ไม่สนใจเรื่องของคนอื่นนะคะ เออเป็นพลังงานของคนที่แบบค่อนข้างที่จะอยู่คนเดียวได้สบายอะนะคะ แล้วก็ The Devil ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ศัตรูเขาก็บอกว่าคุณเนี่ย ท็อกซิกนะ <laughs> Toxic แต่ว่าคือสำหรับผู้ชายอะที่มาเห็นคุณก็คือน่าที่จะมีความที่สนใจ ในความ ฉอเลาะนะในความที่มีเสน่ห์ของคุณนั่นแหละนะคะผู้หญิงคือหมั่นไส้ นะประมาณมองว่าคุณอ่ะเออมีความสตรอเบอรี่ นะคะแต่ เป็นประมาณที่เหมือนกับว่า มีความ มีเสน่ห์นะคะเป็นรูปแบบของการที่มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะคะ ขนาดเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยเขายังรู้สึกว่าคุณดูดีมีเสน่ห์เลยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการที่แบบคือเก่ง เก่งในเรื่องของการที่ปรับเปลี่ยน ลักษณะนิสัยนะคะ เออสตรอเบอรี่เก่งนะบริหารเสน่ห์เก่ง อารมณ์นี้นะอันนี้ชื่นชมเนาะ และศัตรู เขามองว่าคุณเนี่ยคือเจอเพื่อนเจอสังคม เจอคน toxic เจอคนใส่ร้ายป้ายสีเยอะแยะมากมาย แต่ ทำไมถึงอยู่ได้ เออทำไมถึง เหมือนกับสามารถที่จะอยู่ท่ามกลางสังคมแบบนี้ได้อะทำไมถึงไม่รู้สึกแย่เลยเหรอนะไม่รู้สึก หดหู่ห่อเหี่ยว นะคะทำไมถึงเอาชนะได้อะทำไมถึง ลบคำสบประมาทคำดูถูกคำเหยียดหยาม นะ คนที่อิจฉาคุณคนที่ใส่ร้ายคุณทำไมคุณถึงแบบ คือสามารถที่จะไม่สนใจพวกเขาได้อะนะคือเก่งจังเลยอารมณ์นี้ และ The Judgment สามารถตัด พลังงานของคนเหล่านี้ออกจากชีวิตได้นะคะไม่เข้ากลุ่มไม่เข้าพวก นะคะแล้วก็รับรู้ถึง เออพลังงานของคนที่คิดไม่ดีคิดร้าย toxic นินทาใส่ร้ายป้ายสีคุณเก่งจังเลยคุณตัดคนเหล่านี้ออกจากชีวิตได้คุณตัดปัญหาเหล่านี้ออกจากชีวิตได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เออ อาจจะมี บางคนบางท่านนะคะก็อาจจะประสบพบเจอ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้า third party ก็ได้นะแต่สามารถที่จะ เอาตัวเองออกมาจาก เรื่องราวแบบนั้นได้นะตัดจบปัญหาได้ นะแล้วก็เหมือน มีอุปสรรคปัญหาในชีวิตเยอะแยะมากมายมีแต่คนอิจฉามีแต่คนใส่ร้ายป้ายสีมีแต่คู่แข่งนะคะในธุรกิจการงาน แต่ทำไมถึงสามารถที่จะใช้ชีวิต อยู่ได้ท่ามกลางอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะเหมือนเจอวิบากกรรมเยอะ แต่ทำไมถึงเก่งจังเลยอ่ะนะคะคือมีในเรื่องของข้อคิดอะไร มีในเรื่องของการที่แบบคือเอาตัวรอดยังไงเหรอ ทำไมจิตใจถึงเข้มแข็งขนาดนี้ นี่คือสิ่งที่เขามองนะ ศัตรูของคุณเนี่ยชื่นชมคุณเนาะว่า เออ เจอคนอิจฉา เจอคนใส่ร้ายป้ายสี เจอคน toxic เจอคนนินทา เจอคนขัดขวางนะ ความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จนะ แต่ก็ยังสามารถที่จะเหมือนกับอยู่ได้อะนะคะ เออ มันก็ค่อนข้างที่จะเหมือน ถ้าแบบเป็นเขาเนี่ย เขาคงจะอยู่ไม่ได้ อยู่คนเดียวไม่ได้นะคะ ยืนหยัดไม่ได้ขนาดนี้ ต่อสู้อุปสรรคปัญหาไม่ได้ขนาดนี้หรอกนะคะ เจอปัญหาขนาดนี้นะคะ เหมือนเจอวิบากกรรมเยอะ เจอเจ้ากรรมนายเวรเยอะ เจอปัญหาชีวิตเยอะนะ แต่ก็ยังยิ้มได้อารมณ์นี้เลยนะ มาดูซิว่าสิ่งที่เขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบอะไร เขาบอกว่าคุณทำงานหนัก ทำงานเยอะ มีภาระ มีปัญหาเยอะ เจอวิบากกรรม เจอเหมือนกับเจอปัญหาเยอะ เยอะไปไหมก่อนนะคะ เออ ทำไมเขามองว่าประมาณที่แบบ คือคนกตัญญูอย่างคุณ คนดีๆอย่างคุณ คนขยันอย่างคุณเนี่ย แล้วทำไมปัญหาเหล่านี้มันถึงไม่หมด ไม่สิ้นสุดสักทีนะ แล้วคุณก็คือสามารถที่จะรับมือได้ ไม่ชอบเลยที่คุณเก่งเกินไปไหมนะคะ เกิน เก่งเกินปุยมุ้ยอารมณ์นี้นะ หรือว่าคือแบบเจอปัญหาเจออะไรเนี่ย คือรู้ทุกอย่างนะ เห็นทางออก เห็นแนวทางนะ คือฉลาดรอบรู้ทุกอย่างนะ เหมือนรู้ทันหมดทุกอย่างเลยนะ เก่งเกินปุยมุ้ยอารมณ์นี้ ฉลาดเกินปุยมุ้ย ที่สามารถที่จะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้นะ คือเขาไม่ชอบนะคะ ทำไมฉลาดแบบนี้ ทำไมอยู่ได้ ทำไมอึดถึกทนได้ขนาดนี้ เจอปัญหาขนาดนี้นะ เขาไปไม่รอดหรอกนะ เขาไม่สามารถมีความสุขได้ขนาดนี้หรอกนะ มีชีวิตที่ดีไม่ได้เหมือนคุณหรอกนะ นี่คือสิ่งที่เขาไม่ชอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ส่งท้ายปี ศัตรูคนนี้มีอะไรจะพูดจะบอกกับคุณ ส่งท้ายปีศัตรูคนนี้มีอะไรจะพูดจะบอกกับคุณ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะ ปัญหามันอยู่ที่แก <laughs> ไม่ได้อยู่ที่ฉัน บางคนบางท่านบอกนะคะ ฉันไม่ได้อยากมีปัญหากับใคร แต่ก็นะมักที่จะมีคนที่มาอิจฉามาใส่ร้ายป้ายสีนะมาแข่งขันกับฉันเอง ฉันไม่ได้ต้องการแข่งขันใคร ฉันแข่งขันกับตัวเองก็พอแล้ว แค่พยายามตื่นแต่เช้ามา นะ ตื่นมาทำคลิป พยายามตื่นนะ ตื่นมาทำงานอะไรเงี้ยนะ ฉันก็ต้องแข่งกับตัวเองอยู่แล้ว นะ ไม่ได้อยากจะแข่ง แข่งความรวย แข่งความเก่ง แข่งความฉลาดกับใคร นี่คือความในใจของคุณ และความในใจของหลายๆคนนะคะ ศัตรูมีอะไรจะบอกกับคุณส่งท้ายปีนะ และเขาคิดอะไร คิดจะทำอะไร เอาประมาณนี้ดีกว่า ศัตรูมีอะไรจะบอกกับคุณส่งท้ายปี อุ๊ย บอกรักเหรอ นะ ขอนิ้วก้อยได้ไหม อารมณ์นี้นะ สองถ้วย ขอคุยหน่อยได้ไหม ขอเจอหน่อยได้ไหม เออ จะเก็บตัวเงียบไปไหนก่อนนะ มาคุยกันก่อน นะ มาเจอกันก่อน มาเจอหน้ากันก่อน มันเป็นประมาณที่แบบว่า ศัตรูคนนี้เป็นพลังงานของคนที่ น่าจะคุณกับเขาเนี่ย ไม่ได้พูดคุยกัน เออ ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ไม่ได้เจอหน้ากัน ไม่ได้ทำงานร่วมกัน แล้วทำให้ศัตรูคนนี้มีความที่เห็นคุณนิ่งเงียบมาก เห็นคุณเมินเฉยกับเขามากเลย ยิ่งทำให้เขามีความรู้สึกแบบ The Devil เลยนะ เออ อยากจะจับตัวมานะ ฟาดก้นอะไรอย่างงี้ <laughs> นะคะ ศัตรูคุณประมาณที่แบบเป็นคนรัก เป็นคู่รักเก่าปะ เป็นแฟนเก่า คนคบคนคุยเก่าอะไรประมาณเนี้ย นะคะ ซึ่งเหมือนกับเป็นพลังงานของคุณกับเขา ซึ่งเป็นคนเก่าๆในชีวิตของกันและกัน แล้วก็ไม่ได้พูดคุยกัน ไม่รู้มีประเด็นอะไรกันนะ แต่ด้วยความนิ่งของคุณนี่แหละ ความเก็บตัวเงียบของคุณ ความที่แบบอยู่ได้ สีทนได้ ความที่อ่า เออ ไม่ต้องการที่จะสุงสิงยุ่งวุ่นวายกับใครแหละ ไม่เปิดใจให้ใครแล้ว ไม่คบใครแล้ว ไม่อยากจะคุยกับใครละ ไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับใครละนะ เป็นเพื่อนกับคนคนนั้นทีไรหาแต่เรื่องหาแต่ปัญหามาให้ทุกทีเลย เป็นแฟนก็เหมือนกับว่า เออ ไปเจอแต่คนที่เขามีแฟนมีภรรยามีสามีมาคบมาคุย ก็เลยไม่คุยกับใคร ก็เลยเป็นสาเหตุปัจจัยที่ทำให้คุณแบบไม่อยากยุ่งกับใครอะนะคะ ฉันอยากเก็บตัวเงียบ ฉันอยากทำงานหาเงินอย่างเดียว เก็บเงินอย่างเดียว อยู่ในพื้นที่ของฉัน อยู่ในเซฟโซนของฉันนะคะ เออ ใครจะพูด ใครจะว่า ใครจะบ่น ใครจะนินทา ใครจะพูดนะยังไงไม่สนใจ เป็นประมาณที่แบบไปสู่เป้าหมายในชีวิตนะคะ เป็นพลังงานของศัตรูที่คุณกับเขาไม่ได้พูดคุยกัน ไม่ได้ติดต่อกัน แต่เขาก็ยังมีความรู้สึกผูกพันนะ ยังมีความรู้สึกอยากจะพูดคุยกับคุณอยู่นะ นะ โดดเด่นเป็นในเรื่องของคู่รักเก่า คนรักเก่า คนคบคนคุยเก่านะคะ และศัตรูของคุณ มีอะไรอยากจะพูด อยากจะบอกกับคุณส่งท้ายปี ให้โอกาสฉันหน่อยได้ไหม นะเออเปิดโอกาสให้ฉัน ได้พูดคุยเออได้มีปฏิสัมพันธ์ ได้เดินทางมาเจอหน้ามาเห็นหน้ากัน รับคำขอโทษจากฉันจะได้ไหมอารมณ์นี้ นะอย่า อย่าทำร้ายอย่านิ่งอย่าเฉย อย่าทำให้ฉันเจ็บปวดไปมากกว่านี้เลย <laughs> เป็นในเรื่องของความรู้สึก ของคนรักเก่าแฟนเก่าความสัมพันธ์เก่านะคะบางคนท่านคือ เป็นความสัมพันธ์ที่ อืมทะเลาะมีปากมีเสียงกัน เพราะว่าเขาคนเนี้ย ไปเชื่อคนอื่น ไปฟังคนอื่น ว่าคุณเป็นอย่างนั้นคุณเป็นอย่างนี้ คุณนิสัยไม่ดีนะเป็นแฟนกันไปเป็นภรรยาเป็นสามีกันไปคบกันไป เออ ไปกันไม่รอดหรอกก็ได้ นะคะสามีเก่าคนรักเก่าหรือแม้กระทั่งเพื่อน ที่เหมือนกับว่าไปเชื่อคนอื่นไปฟังคนอื่น ว่าคุณเนี่ย เป็นคนไม่ดีอ่ะเออนิสัยไม่ดี นิสัยแย่ นะไปฟังคนอื่นไปเชื่อคนอื่นไปฟังคำตัดสิน นะคำพิพากษาของคนอื่นนะแล้วก็ มาตัดคุณออกจากชีวิตแล้วก็มานึกเสียดายคุณทีหลัง เพราะว่าตอนนี้ น่าที่จะไม่มีใครคบเขา ไม่มีใครเอาเขาไม่มีใครคบเขาแล้วนะคะเลือกมากเลือกเยอะนะคะถ้าเป็น คู่รักคนรักก็คือตัดคุณออกจากชีวิตไปเลือกความสัมพันธ์อื่นแต่ไปไม่รอด ถ้าเป็นเพื่อนนะคะก็ไปเชื่อคำพูดของ คนที่เขาเกลียดคุณอะนะแล้วก็ไม่เข้าข้างคุณแล้วก็ มีผลกับการที่แบบ สุดท้ายแล้วก็ ตัดความสัมพันธ์กันไม่คบกันเป็นเพื่อนนะคะอืมอยู่ในสังคมเดียวกัน อยู่ในสังคมรู้จัก นะประมาณที่ไปเชื่อฟังคนอื่นแล้วก็ไม่ได้คบกันเป็นแฟนไม่ได้คบกันเป็นเพื่อน นะคะ และคำพูดของศัตรู มีอะไรอยากจะพูดอยากจะบอกกับคุณ เขาบอกให้คุณ พยายามอีกครั้งได้ไหม เหมือนถ้าหากว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่เคยเข้าหาเขา เป็นคนที่เคยจีบเขานะ เป็นคนที่เคย อยากจะเป็นแฟน อยากจะเป็นภรรยา อยากจะเป็นสามีกับเขาให้คุณเนี่ย กลับมาจีบเขาอีกครั้งได้ไหม เออ กลับมาแบบ คือมาแสดงออกความรู้สึก ชอบเขาอีกครั้งได้ไหม ทีนี้แหละ เขาจะไม่ตัดคุณออกจากชีวิตละ เขาจะเลือกคุณเลย เขาจะให้สถานะกับคุณเลย เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณเลย เขาบอกว่ากลับมาจีบเขาอีกได้ไหม กลับมาพยายามกับฉันอีกได้ไหม เออ กลับมาพูดคุยกับฉัน หรือว่ามาอธิบายอะไรก็ได้ ให้ฉันได้เข้าใจว่าเธอไม่ได้ ไม่ได้โกรธฉัน ไม่ได้โมโห ไม่ได้รู้สึกแย่กับพฤติกรรมในอดีตของฉันอารมณ์นี้ นะ ถ้าเป็นคนรัก เป็นคู่รัก เป็นเพื่อน ประมาณที่แบบว่า ถ้าเธออยากจะมีฉันเป็นเพื่อน ถ้าเธออยากจะมีฉันเป็นคู่รัก เป็นคนรักอ่ะ เธอคุยกับฉันก่อนได้ไหมล่ะ ถ้าจะให้ฉันคุยกับเธอเนี่ย มันไม่ได้หรอก อีโก้ฉันน่ะมันค้ำคอ เธอต้องทักหาฉันก่อนรู้เปล่า อารมณ์นี้เลย นะคะ ศัตรูของคุณเนี่ย ศัตรูของคุณเหมือนเป็นคู่รัก เป็นคู่รัก เป็นแฟนเก่าคน คบคนคุยเก่าเลยนะ เออ ตัวเองผิดแต่ตัวเองก็ไม่ยอม มาขอโทษนะ แต่อยากจะให้คุณทักข้อความไปคุยกับเขาก่อน หรือไม่ก็ปลดล็อกเขาก่อน แล้วก็ไปคุยกับเขาเลยนะ ทีนี้แหละ เขาก็จะนะ เป็นเพื่อนกับคุณ เป็นแฟนกับคุณ เป็นคนรักกับคุณ หมั่นไส้นะ หมั่นไส้ศัตรูของคุณนะ ศัตรูเป็นในรูปแบบของ คู่รักคนรักเนาะ ศัตรูคนนี้เขาบอกว่า คุณ เก่งเนาะ เก่งหลายอย่างเลยอะ เก่งหลายเรื่องด้วย เจอปัญหาอะไรหนักๆเยอะๆ คือเป็นคนที่ไม่สนใจอะ ไม่มี การวอกแวกนะ ไม่มีการที่แบบ เหมือนจะไปสนใจเสียงนกเสียงกาเสียงหมาเสียงแมว ดูเดินไปสู่เป้าหมายในชีวิตของตัวเองเลยเนาะ ดูทำเพื่อครอบครัวจังเลย ดูทำเพื่อคนที่คุณรักจังเลย ดูทำเพื่อ เออ ใส่ใจคนในครอบครัวมากๆ แล้วคุณคือแบบ เหมือนดูนิ่งมากอะ ดูสุขุมมาก ดูมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากอะ ความที่ตัวของคุณเนี่ย เคยใจดีกับเขาเมื่อก่อนเนี่ย มันไปไหนหมดแล้วล่ะ เออ หันกลับมา หันกลับมา ใส่ใจฉันหน่อย หันกลับมาใจดีกับฉันบ้าง นะ เออ ฉันจะไม่ทำให้เธอผิดหวังเสียใจอีกต่อไปแล้ว อารมณ์นี้ หรือว่ามาเป็นเพื่อนกับฉันก่อนได้ไหม เออ อย่าเดินจากฉันไปได้ไหม นะคะ ที่แบบ เขาอะเคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ เคยทำให้คุณผิดพลาดล้มเหลวในชีวิต รัก หรือแม้กระทั่ง ไม่เลือกคุณ นะเข้ามาในความสัมพันธ์ไม่คบคุณ ไม่เป็นแฟนกับคุณเมื่อครั้งที่แบบคุณตามตื้อเขาอะไรก็ได้นะคะ และเขาก็อยากจะบอกกับคุณว่า คนที่น่ารักคนที่อ่อนโยนอ่อนหวาน คนคนนั้นหายไปไหนแล้วล่ะ ถ้าแบบว่าจะขอโอกาสเนี่ย ขอพูดขอคุยขอคบขอสานสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยอย่าโกรธฉันได้ไหม เอออย่าทำว่าฉันแบบอย่ามองว่าฉันเป็นศัตรู อย่ามองว่าฉันเป็นคู่แข่งอย่ามองว่าฉัน จะทำให้เธอล้มเหลวในชีวิตได้ไหม เขาบอกว่าเขาจะอยู่เคียงข้างคุณ เขาจะเป็นกำลังใจและทำให้คุณแบบ ประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งการงานและการเงินและความรักเขาบอกแบบนี้นะ ศัตรู ศัตรูหัวใจหรือเปล่าศัตรูที่แบบ เออครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราเคยคิดที่อยากจะเป็นครอบครัวกับเขา หรือว่านะคะเคยคิดที่อยากจะร่วมงานกับเขาก็ได้นะคะแต่ปัจจุบันนี้รู้สึกว่า คุณกับเขาอาจจะไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกัน อาจจะไม่ได้เป็นนะคะเป็นคนที่มีเป้าหมายเดียวกัน นะคะหรือว่าไม่ได้อยู่ ในเส้นทางชีวิตของกันและกันล่ะ ศัตรูคนนี้เขาก็เลยบอกว่า เขารู้ว่าเขาเนี่ย เป็นคนที่ทำผิดต่อคุณจริงๆ เขารู้ว่าเขาเป็นคนที่แบบเหมือน ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ แล้วก็ทำให้คุณเครียดเมื่อครั้งในอดีต ความดีของคุณ ความจิตใจดีของคุณ เขาเคยได้รับมาก่อน ฉะนั้น คุณอย่าทิ้งมันไปสิ คุณต้องทำสิ่งนี้กับเขาอีกครั้งหนึ่งนะ คุณต้องให้คุณต้องเปย์คุณต้องใจดีกับเขาอีกนะถ้าเขาก็จะกลับมาเนี่ย เออคุณอย่าทำให้เขาเครียดหรือว่ากดดันหรือว่าเสียใจรู้สึกผิดรู้สึกแย่ ไปมากกว่านี้เลยจะได้ไหม อารมณ์นี้เลยนะคะประมาณที่แบบว่าขอโทษขออภัยยกโทษให้เขาหน่อยได้ไหมที่เขาทำผิดไปที่เขาเคยแบบ เคยนิสัยแย่ทำตัวไม่ดีพูดจาไม่ดีกับคุณ นะอยากจะให้คุณให้อภัยเขาอยากจะให้คุณเห็นอกเห็นใจเขาเคยช่วยเหลือเคย support เคยให้กำลังใจ เคยมีน้ำใจกับเขาเคยรักเขาเคยชอบเขาเนี่ยก็กลับมารักเขาอีกได้ไหมอารมณ์นี้เลยเขาเครียดเขารับไม่ได้เขาทนไม่ไหวที่คุณจะไปจากเขาแบบนี้ที่คุณจะเมินเฉยกับเขาแบบนี้นะคะ และศัตรู บอกว่าการที่คุณนิ่งคุณเงียบแบบเนี้ย ก็แสดงว่าคุณ ยังทำใจไม่ได้ใช่ไหม ยังยอมรับไม่ได้ใช่ไหม ที่เขาเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจอ่ะ คุณคือแบบแค้น แค้นฝังหุ่นมากเลย กับการที่เขาทำให้คุณเสียใจมากๆ เขาทำให้คุณเจ็บปวดมากๆ แม้ชีวิตของคุณจะดีขึ้น แม้ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้น เออ มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน ความเสียใจที่มันอยู่ข้างในนะ มันยังอยู่ใช่ไหม คุณคงจะแค้นเขามากสินะ คุณคงจะเสียใจมากสินะ ที่เขาทำให้คุณเสียใจขนาดนั้น ขนาดชีวิตของคุณดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นเนี่ย เขายังรู้สึกแย่กับความรู้สึกเหล่านั้นเลย มันเหมือนกับว่า เอ่อ การที่ตัวของคุณได้ประสบความสำเร็จมีชีวิตที่ดีเนี่ย หรือว่าการพยายามเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง ให้คุณประสบความสำเร็จเนี่ย เป็นเพราะเขาไง เออ เขาเป็นคนที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตไง ที่เขาอาจจะมีการทิ้งคุณไป เขาอาจจะไม่เลือกคุณนะ สาเหตุนี่แหละ หรือว่าคำพูดของเขานะคะ คำสบประมาท คำดูหมิ่นเหยียดหยามคุณจากคำพูดของเขาเนี่ย ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีขนาดนี้ คุณต้องขอบคุณเขารู้หรือเปล่า เขาบอกแบบนี้นะคะ เออ ชื่นชมตัวเองเนาะ ที่แบบว่า เออ พูดจาทำร้ายคุณ หรือว่าทำให้คุณผิดหวังล้มเหลว แล้วคุณก็เปลี่ยนชีวิตของตัวเองจนมาประสบความสำเร็จ เพราะเขาเลยรู้หรือเปล่า คุณต้องขอบคุณเขานะ นะ คุณต้องแบบคือ ถ้าแบบว่า มีการกลับมาพูดคุยกันมาเจอกันเนี่ย คุณต้องพูดคุยกับเขาดีๆ อารมณ์นี้เลย นี่คือสิ่งที่ศัตรูอยากจะบอกกับคุณนะ ว่าคุณได้ดีเพราะเขา คุณประสบความสำเร็จเพราะเขา คุณมีชีวิตที่ดีเพราะเขา คุณต้องขอบคุณเขา ที่เขาเป็นเหมือนกับแรงกระตุ้นนะคะ ที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีขนาดนี้นะคะ เออ แทนที่จะสำนึกผิดกับยกยอปอปั้นตัวเองนะคะ ยกยอความไม่ดีของตัวเองว่าเป็นความดีเนาะ ฟังแล้วอย่าหมั่นไส้ ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ